มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสูงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสาวชายแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บและโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเองว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย
การปลูกผักส่วนตัวเนาะ ใคร
ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ปลูกผักอยู่บ้านได้ตอนนี้ ปลูกปลูกปลูก ใครไม่ปลูก ใครไม่ปลูกจะซื้อกิน ก็มีเนาะไม่เป็นไร
เคยเรียนรู้มาก่อนเมื่อบังอ่อนจะทำร้ายใจอบรม ดวงใจของฉันฉันแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื่นตายและฉันนั้นต้องยอมปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายด้วยคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเลเพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล รักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล